กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสน พี่น้องหลายคนก็อยากรู้ว่า น้องก้อยใช้ครีมอีหยังแหน่ แต่งหน้าให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น เอา กะเป็นฤกษ์ยามงามดีเนาะพี่น้อง แต่งหน้าให้เบิ่ง กะเซรั่มมันจะหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปจัดการมาของคลินิกนะคะ กะบ่ได้มีอีหยังหลายมากมายพี่น้อง ก็เครื่องสำอางก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่า หน้าสดๆ นี่ล่ะ แต่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครีมทาผิวทั่วร่างกายนะคะ ก็จะเป็นของนิเวียนะคะพี่น้อง ของนิเวียนี่ล่ะ แล้วก็ส่วนมากอะจะใส่ของชาแนลด้วยผสมกัน มันก็คุ้มเลยพี่น้อง คุ้ม เราก็จะแต่งหน้าแบบโทนเบาๆ อยู่บ้านนะคะ โทนเบาๆ อยู่บ้าน แล้วก็มีของฝรั่งเศส มันจะมีแบบเปลวเปลวทองหรือไงนี่แหละค่ะพี่น้อง จริงๆ แล้วก็ใช้พวกลิปโรเซ่หรือว่าของลังโคม แต่งหน้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็เป็นรองพื้นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นของ L'Oreal นะคะ ของ L'Oreal นะคะพี่น้อง ใส่นิดนึง จริงๆ เราก็ใช้พู่กันก็ได้นะคะ พู่กัน แต่ว่ารวยแบบว่า ใส่ตั้งแต่มือเนาะพี่น้อง เฮาใส่ตั้งแต่มือเฮาก็ชินเด้ แต่ว่าเรื่องเกลี่ยรองพื้นของ ลังโค โอ้ ไม่ใช่ ของลอรีออลเนี่ย ลอรีออลนี่ใช้ดีพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้หน้าเฮาเนียนแหม แต่กี้นั่นบ่ฮู้ ใช้แต่ของพวกไอ้ลังโคมแหน่ แล้วก็ของชาแนลแหน่เนาะ เพราะว่าเฮาก็รองพื้นน่ะ น้องก้อยคิดว่า ถ้าพื้นมันดี ฉาบจั่งใดก็งาม บัดนี้เพราะว่าราคามันก็แตกต่างกัน แล้วก็บางช่วงมันก็จะมีแบบว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็เป็นคนมักซื้อของไวอยู่แล้ว เป็นพวกแป้งอย่างเงี้ยค่ะ แป้งนี่ก็ใส่ของบ้านเฮา MTI MTI เนี่ย เป็นเครื่องสำอางที่ดีเด้พี่น้อง ไอ้ช่างแต่งหน้ามืออาชีพของที่เมืองไทยก็จะรู้ดีนะคะว่าของ MTI MTI นี่ก็ขอบคุณพี่สาวนะคะ พี่สาวทางอัมสเตอร์ดัมให้มา บอกว่า น้องสาว ของ MTI นี่ใช้ดีเด้อ ท่าน เพราะว่าพี่สาวเพิ่นสั่งมาทีละโหลสองโหล แล้วก็บ้านเฮาก็สิมีอันหนึ่งเด้อใช้ดีพี่น้อง ของ BSC BSC นี่ก็ใช้ดีนะคะ น้องก้อยก็จะใช้แป้งฝุ่นด้วยนะคะพี่น้อง แป้งพรนี่ล่ะ แป้งฝุ่นด้วยแล้วก็พาวนี่ ผสมกัน คลิปแต่งหน้า เพราะว่าสิออกไปข้างนอกเด้อค่ะพี่น้อง จะออกไปข้างนอก ไปเบิ่งข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวเหนียวอยู่บ้านมันเบิด อันเฮ็ดหมูแดดเดียว คิดแบบว่า คิดอยากกินแบบว่า ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวคือบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง คลิปแต่งหน้านะคะ แล้วก็สีทาแก้มของตลาดเจริญศรีอุบลนั่นเองค่ะ เบาๆ นะคะ เอา สอเขียนคิ้วนี่นะคะ สอเขียนคิ้วนี่ก็เป็นของ Cover Mark เมื่อก่อนนี่ Cover Mark ก็ยอมรับว่าใช้ดีเด้พี่น้อง ลองใช้ของ BSC นะคะ ของ BSC มีขายตามเซเว่นทั่วไป หัวคิ้วเราก็ไม่ต้องเน้นมากนะคะพี่น้อง เราเน้นตั้งแต่หางคิ้วก็พอ หัวมันเราก็จั่งค่อยเกลี่ย แต่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องว่า เอ้า น้องก้อยว่าซั่น แต่งหน้าให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น คลิปนี้มาแต่งให้ดูแล้วนะคะ แต่อยากอายเนาะ แต่งหน้าให้พี่น้องเบิ่ง ค่ะ เราก็จะมาเกลี่ยหัวคิ้วนะคะ ส่วนสีตานี่เนาะ สีตากับยามกลางเว็นเนาะ ก็ต้องเบาๆ นะคะ สีตาเบาๆ น้ำตาล สีน้ำตาลแดงนิดๆ ใส่มืออีกล่ะ บ่แม่นว่าบ่มีพู่กันเด้พี่น้อง พู่กันก็มีอยู่ แต่ว่าบ่ถนัด พอแล้ว เบาๆ แต่งแฮงหลาย แล้วก็จะมีมาเน้น นี่นะคะ เน้นให้มันเป็นออกเหลื่อมๆ ในธรรมชาติเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่รองพื้นนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ หนักแล้วนะ แล้วก็เรามา เบาๆ นะคะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นของ L'Oreal นะคะพี่น้อง นัมเบอร์ 104 เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าแต่งหน้าให้เบิ่ง แต่ว่าก็บ่บรรยายละเอียด <laughs> นี่นะคะ เบาๆ แต่ว่าเราก็บ่ได้ทาแฮงนะพี่น้อง ทาแฮงบ่ได้ เดี๋ยวมันสิเด้งขึ้นมา อุ้ย ปากคือเวอร์ คือเด้งดีแท้ สิว่าข้อยอีก ก็เกลี่ยให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้คือแต่งหน้ากลางวันนะคะ กลางเว็นก็ต้องแต่ง เพราะว่าเราดูแลเจ้าของเนาะพี่น้อง สิย่างไปแบบโทรมๆ ก็จักสิจั่งใด แล้วก็เป็นสอเกลี่ยสีดำนี่นะคะพี่น้อง สอนี่ก็มาจากตลาดเจริญศรีพุ้นล่ะ อุบลพุ้นน่ะ <laughs> ใส่เครื่องสำอางผสมผสานกัน แต่กี้ก็ใส่พวกไอ้ดีออร์แหน่ ใส่อิหยังแหน่ มันเบิดไปค่ะ ผสมผสานกัน เป็นเครื่องสำอางรวม เป็นยังไงบ้างเอ่ย แล้วก็ปัดตา แค่นี้นะคะพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้ว คลิปแต่งหน้าฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ อ้าว บ่ได้ฉีดน้ำหอมก่อนหน่อยหนึ่ง น้ำหอมก็จะเป็นชาแนลนั่นล่ะพี่น้อง ที่คู่ควรกันเนาะ เฮาใส่กลิ่นนี่ก็เฮาใส่ตั้งแต่กลิ่นเดียวตลอด คิดว่าเจ้าของใส่อันครีมทาผิวแน่เนาะ ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง คลิปนี้มาแต่งหน้าให้พี่น้องเบิ่งเรียบร้อยแล้ว พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ